ชี้เป้าเกมใหม่นะครับ ใครที่ใช้ iPhone หรือคนที่มี Android ก็เล่นได้ทั้งหมด เพราะว่าเกมนี้ชื่อว่า
Evidence 111
Evidence 111
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม 1414 plus เล่นไม่ค่อยเป็นด้วยเกมแบบนี้ก็เลยมาขอชี้เป้านะครับ ใครที่มีมือถือ Android อยู่ก็ไปโหลดที่ Play Store ใครมีมือถือ iPhone อยู่ก็ไปโหลดที่ App Store ชื่อนี้นะครับ Evidence
สว Evidence 111
Evidence 111 นะครับ เดี๋ยวหาตัวสะกดให้ฟังก่อน
ค่าเริ่มต้น ลิง ตัวควบคุมส่วนหัว
อยู่ไหนเนี่ย
ย่อหน้า คำ อักขระ
เนี่ยครับ เดี๋ยวตัวสะกดนะครับ
ตัวพิมพ์ใหญ่ E A Tango
Echo
V วิกเตอร์
V
V V Victor
Victor นะครับ
I อินเดีย
I นะครับ
D Delta E A Tango N November C Charlie E A Tango 1 1 1
Evidence 111 นะครับ EVIDENCE เว้นวรรค111 เกมนี้ฟรีตอนโหลด แต่ว่าถ้าอยากจะเล่นให้ไปไกลกว่านั้น in app purchase หรือต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับ ผมเองยังไม่ได้เล่นเลย เพราะวันนี้เราจะเปิดเข้าไปด้วยกัน รองรับทั้งไม่ได้รองรับนี่ เพราะว่าเขาจะต้องให้เราปิด voice over หรือปิด talk back นะครับ โอเค 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปที่ Evidence 111 กันเลย อันนี้ผมสาธิตอยู่บน Android นะครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บปุ๊บ
Evidence 111 เกมอยู่เกมอยู่
มาแล้ว Game View ยังไงต่อ
เกมอยู่
Game View ปุ๊บ
Welcome to the interactive audio store
มาแล้ว เดี๋ยวขอปิด Talkback
number 111.
ปิด TalkBack อยู่
You must turn off the talkback or voiceover function for the application to work properly. To launch the game with the assistance for the visually impaired, swipe right on your device screen. To start without the assistance, swipe left. You can change the settings at any time in the main menu. To repeat the help, swipe up with two fingers.
เขาจะบอกว่าอะไรนะ ให้ถัดไป 1 นิ้วปัดขวา 1 นิ้วปัดซ้ายคือ stop เลยเมื่อกี้ย้อนกลับนะ ฟังไม่ทันอยู่เมื่อกี้เพิ่งเพิ่มเสียงเข้ามา 2 นิ้วปัดขึ้นไปที่ main menu ใช่ไหม1 นิ้วปัดขวา 1 นิ้วปัดไปทางขวาครับปุ๊บ
Main menu. You'll start a new game by swiping right. To load a game you have previously started, swipe left. By swiping up, you can turn the help for the visually impaired on or off. By swiping down on the screen, you can purchase the full game. You can exit the game in the same way you exit any other application on your device. To activate the help, swipe up with two fingers on your screen at any time during the game.
เขาก็จะสอนหมดเลยนะครับว่าถ้าจะเริ่มเกมเนี่ย1นิ้วปัดขวาก็มี 1 นิ้วปัดซ้าย 2 นิ้วปัดขึ้น 2 นิ้วปัดลงเอาไว้ทำอะไร ก็เอาเป็นว่าใครจะเล่นเกมนี้ก็ฝึกการใช้งานภาษาอังกฤษสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ตาม ไปฟังในส่วนของ วิธีการไม่ใช่วิธีการขออภัยเนื้อเรื่องราวนะครับที่อยู่ใน applevis.com ที่ผมแปลเป็นภาษาไทยมาให้ด้วย Google Translate กันแล้วนะครับ ไปติดตามฟังกันเลยครับ
คำอธิบายของแอร์ปลดปล่อยจินตนาการของคุณและปล่อยให้ดวงตาของคุณพักผ่อนหลับตาแล้วปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งไปกับฉากเสียงอันลึกลับของนิยายนักสืบเรื่องนี้ 13 กันยายน 1985 เมืองเล็กๆ ในฟาร์แลนด์ประเทศอังกฤษ เช่นเดียวกับทุกวันศุกร์หัวหน้าสารวัตรอลิสเวลปฏิบัติหน้าที่จู่ๆการทำงานกลางคืนตามปกติก็ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงโทรศัพท์ลึกลับผู้โทรนิรนามรู้บางอย่างเกี่ยวกับหัวหน้าผู้ตรวจการซึ่งไม่มีใครควรรู้ คุณจะทำอย่างไรในสถานการณ์นี้ คุณจะเลือกเป็นคนใจดี อยากรู้อยากเห็นกล้าหาญหรือไม่ยอมลดละเรื่องราวของหัวหน้าผู้ตรวจการรอริเวลจะออกมาเป็นอย่างไรนั้นอยู่ในมือคุณแต่เพียงผู้เดียว ความลับของไฟล์ที่ถูกลืมไปนานซึ่งมี Evidence No 111 คืออะไร ตัดสินใจเกี่ยวกับความคืบหน้าและผลลัพธ์ของเรื่องราวนักสืบดื่มด่ำกับการแสดงเสียงที่โดดเด่นโดยโซจัตวา โรบินส์รัสซามันฮิกคีหรือมิกโบดี้และสัมผัสเรื่องราวของออริในระบบเสียงสามมิติที่สมจริง เรื่องราวแบบโต้ตอบที่สร้างขึ้นในเสียงบินอรอการควบคุมที่ใช้งานง่ายโดยใช้ท่าทางการปัดเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีความบกพร่องทางสายตา แยกเรื่องราวตามการตัดสินใจ
เอาละครับผม ถ้าอยากจะลอง start เกมเมื่อกี้เขาบอกให้เราทำอะไรนะครับ 1 นิ้วปิงก็คือ ปัดไปทางขวาใช่ไหมครับใช่ไหมผมฟังถูกไหม1นิ้วปัดขวาปุ๊บ เริ่มละ
Evidence number 111 is an interactive audio story. You will only see basic controls on your display without any graphics. You can pause the game at any time by swiping two fingers down the screen. By swiping two fingers to the right, you can skip to the next part of the game. And by swiping to the left, you repeat the part of the game you're in right now. By swiping up, you will activate the help that will remind you how to use the controls. Your progress in the game is saved automatically. For the best experience, put on your headphones, close your eyes, and immerse yourself in the mystery of evidence number 111.
ปิดตา แล้วก็ใส่หูฟังนะครับ เพลิดเพลินไปกับเกมเกมนี้ เจสเจอร์เมื่อกี้เขาได้บอกหมดแล้ว
Hello?
เริ่มเกมครับ
Hello, is anyone there? This is Judy. I'm calling all patrols. Please report. Jim? Alice?
เสียงฟังยากมากเลย
I'm calling all patrols. Respond, goddammit!
In certain moments, the story will pause and you will be able to decide how your character, Constable Alice Wells, will act or react. You will confirm your decision by swiping your fingers on the screen. If you want to choose the first option and report to the radio, swipe to the right. If you want to choose the second option and play a joke on the woman on the radio, swipe left. If you want Alice to repeat all the options, swipe up.
Shall I report to Judy or play a joke on her?
คือเมื่อกี้มีคนโทรมาหาเรารับบทเป็นนักสืบนะครับใช่ไหมเพื่อนๆแล้วก็มีตัวเลือกให้เราเลือกว่าเราจะเลือกเป็น option ที่1 option ที่2หรือตอบรับไหมสองนิ้วปัดขึ้นตอบรับเหรอ นะเดี๋ยวลองดูนะปึ๊บ อ้าวไม่ใช่เหรอเอา1นิ้วปัดขวาปึ๊บผมเลือกอะไรไปเนี่ย
This is Alice. I can hear you, Judy.
Finally, someone's responded. My God, Alice, where are you?
คนโทร หาเราเนี่ยคนโทรหาเรา
What are you doing?
I'm at a petrol station about 25 miles out from town. Judy, is something happening?
Listen to me carefully. I'm sending Wilson and Bowers over to you. I need you guys to close the road down and check everyone that tries to go into town, understand? If anyone tries to drive through, you will.
บาอีเวน
อ่ะ
พิกเซลลอนเชอร์
โอเคครับผมก็กลับออกมานะผมเป็นพวกที่ฟังภาษาอังกฤษค่อนข้างเก่งแต่ว่าอย่างที่บอกครับตั้งแต่ต้นว่าผมมาชี้เป้ากับเกมที่ชื่อว่า
หน้าจอหลัก1 จาก4 ไลน์
Evidence เดี๋ยวนะครับ
หน้าจอหลัก
Evidence 111
หน้า 13หน้าซูเปอร์เดิน111
Evidence 111 นะครับซึ่งตัวสะกดก็ EVIDENCE เว้นวรรค111 ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับเนี่ยก็เช่นเดียวกันตอนนี้คุณจะเห็นแค่หน้าจอ Android ผมวาง Android ไว้กับพื้นแล้วผมจะเปิด iPhone แต่ว่าคุณจะได้ยินแต่เสียงจาก iPhone นะครับ
ลองอีกครั้ง
ลองอีกครั้งปุ๊บ
SID
เนี่ยครับปุ๊บ
รายการแท็บวันนี้การซื้อภายในแอปรับไทยดอกโทรศัพท์หน้าที่4จาก6สามารถปรับได้
ตัวนี้ผมก็
แอปสโตร์ทำงานอยู่ใช้3นิ้วปัดขึ้นแอปสโตร์ทำงานอยู่
เสียงเร็วหน่อยนะครับเสียง App Store เนี่ย
แอปสโตร์ แนะนำการโฆษณาฟู้ดพันดาวน์โหลดอีกการโฆษณาปุ่มดาว
เดี๋ยวฟูดแพนด้า
แนะนำตั้งกันปุ่ม
ตั้งครรภ์ด้วยไม่ใช่ละ
ไทยครับดาวโทรศัพท์หน้าที่4จาก6สามารถปรับหน้าที่4จากเอเวอร์111
Evidence 111 เหมือนกันนะครับ Evidence 111 เหมือนกันแต่เมื่อกี้บน Android ผมปิด Talkback และเล่นนะครับเขาก็จะมี Voice Guiding ของเขาในตัวเกมเลยแต่ถ้าเป็น iPhone ถ้าคุณเปิดพื้นที่สัมผัสโดยตรงเราก็ไม่ต้องปิด Talkback นะครับใช้พื้นที่สัมผัสโดยตรงได้ทันทีใครที่ยังไม่รู้วิธีการใช้ก็โทรได้หรือปิด Talk ปิด Voice Over เล่นก็ได้ Evidence 111 ก็โหลดได้ที่ App Store เช่นกันพอกดเข้าไปในตัวแอปก็เหมือนกันครับเนี่ย
เอเวอร์111พื้นที่การสัมผัสโดยตรงใช้ตัวเพื่อเปิดใช้งานการสัมผัสโดยตรงสำหรับแอปนี้
นี่ครับ ตอนนี้ก็เก
Welcome to the interactive audio story Evidence Number 111. You must turn off the talkback or voiceover function for the application to work properly. To launch the game with the assistance for the visually impaired, swipe right on your device screen. To start without the assistance, swipe left. You can change the settings at any time in the main menu. To repeat the help,
ก็คือ
swipe up.
เท่ากับว่าเกมนี้นะครับ ก็เรารับบทเป็นนักสืบชื่ออะไรนะเมื่อกี้ ลืมชื่ออีกแล้วเป็นสารวัตรหรือเป็นอะไรเนี่ยเขาก็ ฉากแรกเขาโทรมาหาเราเราอยู่ที่ว่าเราจะดำเนินไปตามเนื้อเรื่องนี้อย่างไรนะครับเป็นช้อยให้เราเลือกหรือเราเลือกจะทำตามภารกิจไหนลองเล่นกันไปดูว่าไปถึงไหนและฉากไหนต้องซื้อต่อหรือเปล่าผมเอง บอกตรงๆว่า ไม่ได้เล่นนะครับ แต่ว่าเจออะไรใหม่ๆ เรานำมาบอกกัน Evidence เนี่ยครับ เดี๋ยวขออนุญาตอีกทีหนึ่งนะครับ
13:13 นาที
ปึ๊บปลดล็อกปึ๊บEvidence
ดอกโทรศัพท์แต่สองครั้งเพื่อเอลแท็บเอล111ทำงานอยู่เอลเอ็ดทำงานอยู่เอล111เอล111ทำงานอยู่ใช้3นิ้วปัดขึ้นเพื่อปิดแอป
ปึ๊บ นี่ครับ เนี่ยครับ เกมนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆ ผู้ที่สนใจนะครับ เพื่อนๆที่สนใจในการเล่นเกม มีทั้งระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ระบบปฏิบัติการ Android Evidence 111 โหลดได้ฟรีที่ App Store แล้วก็ Play Store 2 ระบบปฏิบัติการคุณเล่นได้นะครับ ลองค้นหาคำว่า EVIDENCE เว้นวรรค111 หรือผมจะแปะลิงก์นะครับ
พื้นที่การสัมผัสโดยตรงใช้วงเพื่อเปิดใช้งานการสัมผัสโดยตรงสำหรับแอปนี้
เนี่ย ใครที่อยากเปิด Voice Over เล่นไปด้วยก็อย่าลืมหมุนโรเตอร์ หาคำว่าพื้นที่สัมผัสโดยตรงและ 1 นิ้วปัดลงเปิด คุณก็ จะสามารถเล่นเกมนี้โดยที่มี voice over อยู่ตามปกตินะครับ ไม่ต้องปิด voice over แต่ว่าถ้าอยากจะปิดก็ได้เช่นเดียวกัน แต่อย่าลืมเปิดคืนมาเมื่อคุณเลิกเล่นแล้วนะครับ ก็ลองไปเป็นนักสืบกันดู ใครที่คล่องในการรับฟังภาษาอังกฤษ บริการหมอคอม 1414 Plus มีอะไรใหม่ๆ น่าสนใจ เราจะนำมาฝากกัน ใครที่เล่นเป็นและก็ ทำภารกิจต่างๆ รู้ว่าต้องทำอย่างไร มันคงจะมีหลากหลาย scenario นะครับ ที่คนนั้นไปทางนั้น คนนี้ไปทางนี้ ก็ลองทำสื่อ แล้วก็ส่งมาให้ว่าวิธีการเล่นจนจบทำอย่างไรกันนะครับ ผมมาชี้เป้ากันแล้ว ใครที่หาเกมใหม่ๆสำหรับคนที่เล่นสมาร์ทโฟน Android กับ iPhone Evidence 111 กันครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ ลองโหลดเล่นกันดูนะครับ ใครที่หาไม่เจอ เดี๋ยวผมจะไว้ใต้คลิปในช่อง YouTube 1414 พัทและหมอคอม 1414 กับ Evidence 111 จาก App Store และ Play Store กันครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม